ก็ไม่ง่าย
อือฮึท่านรัฐมนตรีครับช่วงช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆประมาณสักสักปลายเดือนมีนาคมผมจำตัวเลขวันไม่ผิดนะฮะประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมีนาคม
ครับ
บ้านเราเกิดโรคระบาดที่มาจากต่างประเทศ เป็นกาฬโรคแอฟริกาในหมา
ครับ
เข้าบ้านเรามาพร้อมกับโควิดเลย
ครับ
ตอนนั้นรัฐมนตรีรับรายงานแล้วเป็นยังไงตกใจไหมฮะ
ก็ได้รับรายงานครั้งแรกนะครับก็ได้เรียกท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านมาชี้แจงว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ อือฮึฮะ
เกี่ยวกับการระบาดของโรคนี้
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะโรคนี้เนี่ยเกิดก่อนหน้านี้
ครับ
แต่อาจจะมีการไม่ได้แจ้งข่าวมา
ไม่ได้แจ้ง
จนกระทั่งมันมีการเสียหายล้มตายลง
ฮะ อือฮึ
ทางกรมปศุสัตว์ถึงได้เข้าไปตรวจสอบแล้วถึงได้รู้ว่าสาเหตุของโรคเนี่ยมันคืออะไร
ครับ ครับ อือฮึฮะ
นะ แล้วก็ได้ดำเนินการในส่วนของการกักกันการห้ามเคลื่อนย้าย
ครับ ฮะ
และพร้อมๆกันนั้นเนี่ยก็ นำเข้าวัคซีนเข้ามา ในการที่จะป้องกัน
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าณวันนี้
ครับ
เราสามารถหยุดได้แล้ว
ครับ
แต่ก็เช่นเดียวกับโควิดนะฮะ
ฮะ
ก็ยังคงจะต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมตัวกันอยู่ให้พร้อมตลอดเวลา
อือฮึ
เหมือนเหมือนกับ
แล้วก็
อหิวาหมู
อ่าฮะ
นะ เอ เอส เอฟ คืออหิวาหมูนะเป็นเป็นไวรัสชนิดหนึ่งคล้ายๆกันนะเป็นลักษณะเดียวแต่คนอาจจะคนละสายพันธุ์
ครับ อือฮึครับ อือฮึ
นะซึ่งมีการระบาดมาจากประเทศจีนเวียดนามเรารอบข้างเราเนี่ยเป็นหมดแล้ว
ครับ อือฮึ ฮะ ครับ
แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ประเทศไทย
อืม
ก็ได้มีการนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
ให้ อหิวาหมูเป็นวาระแห่งชาติ
ครับ อือฮึ
มีการเตรียมความพร้อมการประสานงานร่วมมือกับเอกชนในระยะเริ่มต้นเนี่ยถึงขนาดห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ในแต่ละจังหวัด
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ข้าราชการในส่วนของของกรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการเข้มงวดทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อือฮึ
นะแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ย ลงมาช่วยเหลือในส่วนของการดูแลเยียวยา
ครับ
ชดเชยในส่วนของหมูที่เราคาดว่า
ครับ
จะมีปัญหาเนี่ย
จะมีการติดเชื้อ
คาดว่าพอคาดว่าปุ๊บเราก็ทำลายเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราสกัดกั้นได้
อือฮึ ฮะ อือฮึ
ถ้าไม่มีตรงนั้นไม่มีทุกคนมาช่วยผมว่าโดยความคาดการณ์แล้วเนี่ย
ฮะ
เขาคาดการณ์ว่าประมาณเมษาพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราจะเหมือนจีน ซึ่งต้องฆ่าหมูหลายร้อยล้านตัว
อืม ฮะ
แต่ในขณะที่วิกฤตตรงนี้เราก็ทำให้เป็นโอกาสคือเราป้องกันได้เนี่ย
ครับ ฮะ
ขณะนี้เนี่ยความต้องการหมู
ครับ
รอบข้างประเทศเรามีจำนวนมาก
อือฮึ
มันก็ส่งผลให้ราคาเกษตรกรของเราได้ประโยชน์ที่ตรงนี้
อืม ฮะก็ส่งออกได้ราคา
ครับ
แต่ในประเทศราคาไม่ขยับนะฮะ
เราก็ต้องดูแลคนไทยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราส่งออกราคาดีแล้วให้คนไทยกินของแพง
<laughs> ครับ อือฮึ ฮะ
ตรงนั้นก็ต้องต้องดูแลต้องบริหารจัดการครับ
อืม แต่ช่วงที่มันมาใหม่ๆนะฮะทุกคนก็ตกตกใจบางคนไม่ได้ตามข่าวรัฐมนตรีเรื่องของอหิวาหมูบางคนมองโหเป็นเรื่องของจีนไม่เกี่ยวกับบ้านเรานู่นนี่นั่นแต่หารู้ไหมกระทรวงเกษตรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสกัดอยู่แล้ว
เราทำงานกันตลอดเลยครับทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ
คุมกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ หลายคนไม่มีโอกาสรู้เลยนะฮะ
ฝ่ายกักกันโรคฝ่ายตรวจสอบอะไรต่างๆทำทำทุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
ฮะ ครับ
แนวชายแดนประเทศเราทั้งหมดทั้งอีสานทั้งเหนือเนี่ย
ฮะ ครับ ทุกด่านเลยฮะ
ทุกด่าน
ครับ
เรากวดเข้มงวดกวดขันแล้วก็ท
อืม
ั้งฝ่ายปกครองตำรวจนะทำงานด้วยกันทั้งหมด
อืม
ครับ
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีมองว่า พอใจหรือยังกับกับผลงานที่ที่ออกมาโดยเฉพาะ วิกฤตต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรา
คืองานของกระทรวงเกษตรเนี่ยฮะมันทำงานไม่มีวันจบ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพอใจหรือยังเนี่ยก็ต้องตอบว่าพอใจระดับหนึ่งแค่นั้นเองเพราะมันยังมีงานที่จะต้องทำต่ออีกเยอะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกว่าในส่วนของการตลาดนำการผลิตเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำแล้วเราไม่มีอะไรที่ทำต่อเนื่อง
อืม
มันไม่หมายถึงประเทศไทยเนี่ยนะมันหมายถึงเราต้องหาตลาดต่างประเทศด้วย
ช่วงแรกพี่น้องประชาชนเข้าใจไหมฮะตลาดออนไลน์คืออะไร
ผมว่าอาจจะสับสนนิดหน่อยแต่วันนี้เข้าใจแล้วนะผมว่าวันนี้ทุกคนเข้าถึง
อืม
นะครับ
ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วทั้งเรื่องของการประกันรายได้นะฮะเรื่องของการตลาดนำการผลิต
ครับ
นะฮะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในฐานะที่เป็นรัฐมนตรี เต็มสิบรัฐมนตรีให้ตัวเองเท่าไหร่ฮะ
ผมว่าต้องถามชาวบ้านมากกว่า ต้องถามพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะเป็นคำตอบสุดท้ายที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ไปถามคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
นะเขาก็อาจจะตอบคำถามได้ไม่ไม่ดีเท่าไหร่
อือฮึ
เพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้ขั้นตอนรายละเอียด
ครับ
นะผมคิดว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมทำแต่ว่าความหวังที่ตั้งไว้เนี่ย
ครับ อือฮึ
ผมตั้งใจเลยว่าอยากยกระดับชีวิตคุณคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้น
อือฮึ
นะอยากอยากให้เขา ผ่านพ้นความยากจนอ่ะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า
ครับ
ยังไม่มีใครทำได้นะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นความท้าทาย
อือฮึ ครับ
ที่เราจะต้องต้องทำทุกวันอ่ะทำต่อไป จนวันหนึ่งอ่ะผมเชื่อว่าถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยนั่นหมายถึงว่า
ครับ
ประเทศเราเนี่ยจะมีความมั่นคงแน่นอน
วันนี้ขอบพระคุณครับดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่กับเราครับ